บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องผม ยินดีต้อนรับนะครับ พี่น้องป้องปายพี่น้อง FC นะครับ พบพ้อกับบรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอีกคือเก่าครับพี่น้องผม ยามมองครับ ไปนำกันเลยนะครับ ไปลุ้นไปเชียร์นำกันครับ บรรยากาศทางไปโพงครับพี่น้อง ยามเช้าครับ ฮอดท่าเรือพี่น้องเอ้ย ลุ้นมาเชียร์นำกันครับโอ้ปลาคือดิน ปลาดิ้นดินพี่น้อง แต่ว่ามองจักจิถือกบ่ถือกครับ ตามลุ้นไว้นำกันครับ ฮอดมองนะครับ ลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ยว่าจิถือกบ่นะครับ บ่มีพอดตัวพี่น้องเอ้ย มองประเดิมนี่บ่ให้ท่านเห็นครับ ยังนับศูนย์ครับพี่น้องลุ้นไปนำกันครับ อู้ เรียบร้อย ของ หยังน้อ โอ้นับหนึ่งแล้วครับ นับหนึ่งครับพี่น้อง ปลากุ้งครับตัวงามครับพี่น้อง ของตะปูเรือครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ อู้ อีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้คือตายเนาะตัวนี้ ซ้ำไว้ครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ เจ้าของ บ่ได้มายามครับ โอ้เมื่อคืนบ่มายามพี่น้องเอ้ยเน่าครับ ตายครับ เอาไปกี้ให้แมว เอ้ามีอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้สดๆครับพี่น้อง ยังดิ้นอยู่ครับ เรียบร้อยนับอีกแล้วครับ โอ้ครับพี่น้อง อีกเลยครับ เรียบร้อยครับ นับซีเลยครับ ตัวนี้คือปลดยากแท้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหยียบเรือผม ต้องใส่โฟมไว้พี่น้องเอ้ย ว่าสันบ่ได้นะครับ หกครับแถวนี้ ไปครับลุ้นครับ อ๋อดิ้น โอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ปลาบักแปบครับ ตัวใหญ่ มื้อนี้ใส่ไว้สองปากพี่น้องตั้งใจครับ แล้วง่ายก็พอกัน ตามความ หวังนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้ไปแล้ว จักตัว 4-5 ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเขาล็อกนะครับ อู้นี่อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ก็ตายคือกัน โอ้มีแนวมากัดท้องมันพร้อมพี่น้อง ปลาเป่าสงสัยพี่เป่า งามครับ ปิ้งใหม่ๆ แซ่บปานหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเดินทางต่อไป บ่ค่อยถือครับพี่น้อง บัดผ่านโน่คือว่าถือแต่ไปใส่เด้อมา ถือตัวมาครับ เจ้าของมาใส่มาถือ โอ้นี่ตัวนึงพี่น้องโอ้ เพิ่นครับ มันบ่ถือกอะไรก็ยามเพิ่น เอา หลุด <laughs> ได้เห็นนิดเดียวครับพี่น้อง แต่ดิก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 เดียว โอ้สองสาม หลายตัวครับ เจอกลุ่มนี้ครับปุ่น สี่ครับ มองเดียวครับพี่น้อง เอาครับ มาถือแค่มองเดียวนี่ ตัวนี้ยังสดๆพี่น้องว่าท่านตายครับ ครับ สองตัวครับ โอ้ตัวนี้ตายโดนแล้วพี่น้องมันถือตั้งแต่หัวค่ำ อยากไปทางเปื่อยแล้วครับ อาหารแมวครับ ตัวนี้ก็ยัง สีสดๆอยู่ครับ ตายังใสๆอยู่ ตัวงามครับพี่น้องโอ้เรียบร้อยหมอง โล่งเลยเอ้า มีครับ โอ้หวานเพิ่นสิบ่มีพี่น้อง โอ้ย นึกว่ายังดึงเรือไว้พี่น้อง คลองครับ มองคลองเรือพี่น้อง <laughs> เอาใส่ละ โอ้นี่ มันหลุดอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้ สดๆครับ บรรยากาศครับวิถี ชีวิต ลูกอีสานครับ จารย์วูอีสานสะออนพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องครับ พบพ้อกับการหาอยู่หากิน ตามวิถีครับหากินไปมือๆครับ หาเช้ากินค่ำครับพี่น้องเอ้ย ยามมองครับมือ ใส่ไว้สองอันครับ รุ่นแล้วง่ายซื้อกับพ่อครับเหมือน โอ้มองนี่เรียบร้อยครับบ่ถือครับ เอา <laughs> มีปลาซิวตัวหนึ่ง ปลาซิวหน่อยครับ เอาไปเรียบร้อยครับพี่น้อง ผลงาน หลังเดียวนะครับนี่ ถือว่าน่าประทับใจนะครับ หาอยากหากินครับ พอแล้วง่ายนะครับพี่น้อง ยังอีกหลังหนึ่งครับอันนี้ก็ยังว่าท่านกูดอกยังเห็นโฟมเนี่ยครับ อย่างน้อยครับยามเอาโตอย่างเดียวครับพี่น้องยามกลับมากู้ กู้ก็กู้อย่างเดียวคือกัน ไปเดินทางตัวครับพี่น้องล่องเรือเล่นด้วยน้ำกันนี่แหละ โอ้ยลองมาได้แล้วครับกล้องที่ตกน้ำพี่น้อง พบพอกันอยู่อีกปากหนึ่งครับ หนึ่งนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเห็นโฟมอยู่พูนไกลๆใส่ไว้ตะเคิงนะครับสำหรับโฟม ปลากระบอนดีดีพี่น้อง มองผูกอยู่นี่ครับ ลุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องผมโอ้ยขี่ตะลุนคือจับหม่องเนาะ มันจะถือกตี อ่ะถือว่าถือกันรุ่นไปนี่ละโอ้ย ถืออุ้มไผ่พี่น้อง งานเข่าเลยครับงาน กลับมานี่นักเลยล่ะ ถืออุ้มไผ่ครับ หลังนี่ก็ว่ามีพ่อตัวเนาะบัด แล้วเหรอครับพี่น้อง หลังนี้ไม่ได้เน้นจักโตครับ จักสิได้พ่อโตหรือบ่ได้ละบัด ปลาซิวหน่อยตัวหนึ่ง โอ้มีแล้วครับ โอ้ หล่นมาแซะ เกือบสุดมองพี่น้องเอ้ย มันก็เห็นตัวหนึ่งครับ ปักกุ้มครับ ปักกุ้มตัวงามๆพี่น้อง สู่ต่อไปครับ จังไดก็ได้แล้วล่ะตัวหนึ่งแล้ว รุ่นต่อไปครับ โอ้ยคือของ ของอุ้มครับ สุดส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ตัวเดียวครับ โอ้นี่ตัวหนึ่งครับโอ้มันอยู่ลึก ถอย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  ครับ ติดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ไปทางโตอ่อนแล้วนะครับปลานี่ ตายไว้ครับ แต่มันยังตาใสอยู่ครับพี่น้องพอดีปิ้งครับ ก่อนที่เพิ่นสิประกาศ ให้เศร้าใส่นะครับ ก่อนวันที่16นี่พี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะว่าม่วนหาปลาขายครับ อดแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับซ้ำเห็น ใส่หม่องถือกหลังละ2-3โตไปนี่ครับ เมื่อหลายกันแล้วพอได้แล้วง่ายแล้วสวยนะครับ ยินข่าวว่าทั้ง ประมงเพิ่นสิห้าม3 เดือนเหมือนครับพี่น้อง ตายตี ปลาก็สิบ่ได้กินแล้วครับกินแต่ปลาเลี้ยงเพิ่นนั่นตัว โอ้เรียบร้อยพี่น้อง หลังนี้บ่เข้าล็อกครับ มันก็ได้2ตัวครับ จนสิสุดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า บ่ได้อีกจักตัวบ้าง ลุ่นครับ โอ้เจออุ้มไผ่อีกแล้วพี่น้อง เอ้ย นี่ มาก่อลงไปอีกอยู่ ดึงเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ได้2ตัวพี่น้อง ป้าดทางนั้นคือบอนดีแท้ ปลาบอนครับพี่น้องยาวๆอยู่ น่าสิไปใส่ผลเมื่อคืนมาใส่คำพอดครับพี่น้อง งานโดยรวมนะครับ บ่ทันร่วมกันละดอกยึดไต่ท้องเรือพี่ก็มีครับน้ำมันน้ำไหลพี่น้อง เอา ตัวมัน บ่ตายมันลอยลงมา ทางใต้ครับ <coughs> ผลงานโดยรวมนะครับ หลังจากที่เฮายามแล้วนะครับ พี่น้อง ตัวสดๆก็มีนะครับ ตัวตายก็มีพี่น้องเอ้ย มองสองอันครับน้อยๆครับ พอได้ แล้วง่ายครับ บ่ผิดหวังครับเมื่อนี้ปิ้งกินจังไดก็บ่เบิดครับปลาตัวรุ่น 2-3 นิ้วครับ ตัวใหญ่ตัวสดดีนะครับ บรรยากาศครับ โพงบ้านเฮาครับ ตะเวนก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง สำหรับจารย์วูอีสานสะออนนะครับ เอา บรรยากาศ มายามมองนะครับมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามรับชมเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม พอได้กินครับ